สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของงานเมื่อวานนะคะ ที่ Imperial สำโรง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ แอดนำมาให้ได้รับชมเป็นบางส่วนนะคะ ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆจากพี่รัตนกรนะคะ ที่ได้ถ่ายคลิปไลฟ์สดมาให้เราได้รับชมกันนะคะ งานนี้อีหลามาในชุดใหม่อีกแล้วค่ะ เป็นชุดสีแดงสวยมากๆค่ะ ชุดนี้เซ็กซี่มากเลยนะคะ ลูกสาวใส่ชุดสีแดงต้อนรับเดือนของคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
มาอยากได้ละสายเอวก็ดีสายพี่ว่าดีได้เพื่อละกีกันตา โอ้ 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 ละนา สาธุพี่ตากล้องสู้ชีวิตมากเลย ระวังพี่ด่าเด้อ
โยกว่าโยกว่า
ขึ้นว่าดันเอียงก่อนบันไดเลื่อน
เอา
เอาบัดนี้อย่าละแกเรา ผมยาวสีขาวจัง หมดเรียวแรงพอ มีลูกน้อยนะพันพี่เอาใจ
โยก
เป็นอาชีพต้องให้นะดู
เฮ้ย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 โยก
ตั้งแต่เราโตยังอยากดู
โยกเฮ้ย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 
มารับแฟนกันเจ้าแล้วก็ใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยา
โยกไว้โยกไว้ เฮ้ยเฮ้ย
สาวผู้เธอมีไหมเอ่ย สาวผู้เผลอเอาเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรบนมีบ้านรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้อันบ่มีหน่อยความเครียดบ่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเอาใครทุกข์ลุกขึ้นมาปวดผู้นำความปวดขอให้รวยรวยมาเต้นนานก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคนเดี๋ยว ใครอยากได้รถขอเสียงหน่อยเร็ว
ที่พอได้ออกเพิ่มบอก
ผู้สาวบอกเลยขอเสียงไม่เร็วบ่ได้เลยทำเร็วอย่างไรแค่เต้นละนา ให้มาสุขใจต้องขออภัยเด้อพ่อแม่ยาอย่า ที่ข้าว พอมีสุขใจสักคนเถิดนะยังรักโลกหัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นหน้าในลำเมื่อยตายแท้มันมีทางเกก็คือสุขสันต์โยกก่อนจะเป็นจังเคยออกอาการสุขเผลอนำกันมาเดินมาโอ้โอ้ อัพสเต็ปมา วันนี้ทีแรกว่าจะมาโฆษณาหลายรถด้วยกันทุกท่าน
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้นักร้องอยากจะได้เองซะแล้วค่ะ
เป็น เอฟ ซี สูงมานานแล้วด้วย
นานแล้วด้วย ชอบพันสีเทามากเลยตอนนี้
เล็งไว้นะ โยว่าโยว่าเฮ้เฮ้เฮ้
ใครอยากมีผัวขอเสียงหน่อยเด้ เอา ผู้สาวพวกเธอขอเสียงหน่อยเด้บ่ได้แลกเด้ทำเร็วอย่างนั้นแค่เป็นละนา ได้ นินทา พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักโลกพัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่พอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเอาเห็นหน้าเลยลายเมื่อตายแท้ วันนี้ทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการซึ่งเผลอนำกันมาเดินมา โอ้ชมรมผัวเผลอนำกันมาเดินมา
โยว่าโยว่าเฮ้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 
เสียงประมือให้ตัวเองด้วย
พี่จ๋า
จ้า
วันนี้หน้าเวทีมีใครจองรถบ้างหรือยังครับเนี่ย
ตีน้อยเนาะ
เออแค่ฝรั่งเขาขึ้นว่าแต่วันนี้ เออ
เออ
ครับผม
เอา
เออ
ไม่ยังไป
เออปรึกษากับอาจารย์นักดนตรี เดี๋ยว
เออเออเดี๋ยว
เออ
อาจจะมีการผิดพลาดบ้างเพราะวันนี้เราเป็น
ครับผม
เรียกว่า sound backing track หรือว่า
ใช่ฮะ
เป็นภาษาอีสานแบบภาษาหมอลำภาษาเทียนฝรั่งเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย
เออถูกต้องครับผม
เป็นการเอามาเปิดเพื่อให้เราได้ลองใส่จริงๆแล้วทุกท่านก็จะเห็นอ่ะดนตรีอยู่ด้านหลังเรา
เออ ครับผม
นะคะ
เต็มวงอันนั้นเต็มวงนะฮะ
เอออันนั้นเต็มวงนะคะพี่น้องก็จะสงสัยเอ๊ะเป็นยังคือมาดคือมาดเสียงดนตรีคือบูบ้าเนาะเป็นยังคือบ่เห็นอาจารย์ดนตรีเนาะเป็นยังคือสะดุดเนาะอันนี้เป็นแผ่นเสียงของเสียงดนตรีนะคะก็จะมีบ้างเนาะแล้วก็เสียงนักร้องก็จะเด่นๆนิดนึงส่วนนักร้องนี่ก็ร้องสดสังเกตได้จากเสียงนักร้องชายวันนี้จะเหมือนเป็ดนิดนึงนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะออกงานเยอะ
เออ ครับผม เออ เดี๋ยว อย่ามาแกล้งกันเองดิ เออ
ผิดพลาดประการใดขอไปด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม เออ
ท่าเต้นบัคค่าจ้า
นี่นี่ ขายรถขายรถขาย
รถหรอ
ขายรถขายรถเออ
เราเราเราไม่จำเป็นต้องโฆษณาอะไรมากมายหรือเปล่าเพราะของเขาดีอยู่แล้ว
ของเขาดีมีคนใช้จริงอยู่แล้วฮะหน้าเวทีเยอะแยะมากมายฮะ
ใช่ มีมีใครมีใครใช้อีซูซุมาไหมคะวันนี้
วันนี้ใครใช้อีซูซูชูมือสูงๆหน่อยครับผม
มีอ้า ในข้างอ๋อ
เอาเดี๋ยว
จ้า
ใครใช้อีซูซูชูมือสูงๆผมมีผู้ใดสู้มันแปลว่าอย่างนี้ทั้งไหนเนี่ยเหรอ
เอานี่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 
หรือว่าจะ
เออ
ยังไงครับพี่นกแก้ว
พี่นกแก้ว
อ่า
เออ
เพิ่งจะผ่านวันเกิดเข้ามาด้วยนะฮะ Happy Birthday ย้อนหลังแล้วกันครับผมคุณพี่นะฮะแต่ว่าวันนี้ที่ไม่ยกมือคือจะซื้อวันนี้ใช่ไหมฮะ
ไหนมีมีคนมาดูวันนี้ไหมคะล่าสุดมีไหมคะ
เออ ครับผม
มีไหมคะ
เออ จะจองรถใช่ไหมครับอ๋อ
เอาบอกอยู่นี่มาเบิ่งคอนเสิร์ตที่ซื้อบ้านจองรถบ่ดนี้
เออ เออนี่หน่อยอ่ะ เออต้องจองรถแล้วนะครับผมโปรโมชั่นวันนี้ดีมากๆเลยนะครับรถพิเศษเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปได้นะคะพี่ๆรอแนะนำอยู่นะคะก็สำหรับนักร้องเองแล้วก็สนใจคันสีเทาอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม กูเห็นเร่งๆเหมือนจะเขามากแล้ว
คุณ คุณแม่ คุณแม่ก็ยืนจ้องอยู่หน้าเวทีนะคะ
เออ ครับผม
ก็ตอนนี้ลงเต็มเพื่อนแล้ว
เออ
ก็ส่วนมากก็จะมีสุดๆเหมือนกัน
ครับผมเป็นแฟนคลับอีซูซูใช้ดีมากๆนะอีซูซูของเราครับ
ค่ะ ใช่ แข็งแรงทนทาน
เออเอา
เออ
เออมีคอนเซ็ปต์มี
เหมือนกับเราเอง
ถูก
นะคะถึงแม้ว่าจะเสียงแหบขนาดไหนเขาก็ยังสามารถมางานได้นี่แหละคือคอนเซ็ปต์นะคะ
อึดถึกทนฮะ เออเออเออนี่แหละก็คืออีซูซูนี่แหละมันทนด้วยกันนะเออ
อ้าวไหนๆก็ทนแล้วเอาอาจารย์เบิร์ดขึ้นมาเนี่ยห้องบันนี้
มาแค่โสดแล้วกันนะในช่วงนี้ฮะ ผลงานเพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่ที่นี้ทุกคนแล้วกันนะ
มีไหมคะคนโสดนะคะ มีไหมเอ่ย โสด
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่กำลังเดินเข้ามาชมรถด้วยนะกันนะ โยบะโยบะเฮ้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  ทุกคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้าไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายแค่ใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไม่ต่างแต่ด้วยความรู้สึกของเราตอนนี้มันไม่ต่างแต่เราที่จะเดินไปได้ก็ตาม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 เลยจะไปทางไหนไปจะไปเลยเชิญแก้วนี้รักไม่ได้จะเมาไม่ก็ไม่ได้จะคุยก็คุยตอนเช้าตอนนี้เมาส่วนเราเราใส่ใจแค่คนเจอหลายบอกหากันจริงมาทิ้งมาพาหลอกลวงร้องหายไปยังไม่สนไม่แค่ไม่ใส่ใจยกแก้วฉลองดีใจโลกบาที่ใครทุกคนมึงได้ กูแค่ความโสดมันละไม่ใคร ไม่มีคำว่าไม่ตายเพราะฉันเชื่อว่าอย่างนั้นฉันลองนั้นไม่ผิดให้เธอกันไปให้พอดีเราเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำไม่ดีว่าทุกอย่างกูแค่ความโสดไม่มาให้ใครจากคนมันมาจริงคงไม่
อยากได้รูปอ่ะ
จะมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันนะลองโสดไปสักหนึ่งมือร้องให้ใจมันที่ดี ต้องมีสักวัน
ได้ครบทุกทางเนาะ
ครับผม
เสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะน่ารักทุกคนเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกรอยยิ้มทุก เอ่อเสียงหัวเราะด้วยนะคะพวกเราอาจจะขายขำกันสักนิดนึงนะคะ
สวยขายสวย
เอาขายสวยเนาะเอ่อเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเป็นเสียงอะไรช็อตนะ
เสียงอะไรนะฮะ
เสียงเสียง sound engineer เขาช็อตก็มีหนึ่งเนาะ
sound sound engineer เฟิร์ส
เออ ขอบคุณมาก
เอาละค่ะในตอนนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณบอลยูนาและน้องยูกิไฮทองค่ะ
ขอบคุณ
หน้าเวทีสนุกสนานกันมาก ๆ เลยนะคะ ลูกสาวนำความสนุกสนานม่วนมัน แล้วก็เสียงหัวเราะมาฝากชาวสมุทรปราการกันน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ งานนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าสวยกระชากใจจริง ๆ นะคะ ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ ลูกสาวสวยน่ารักจริง ๆ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากพี่รัฐกรค่ะ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ